อาการที่ตัณหาเจริญขึ้น ภิกขุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งจักขุตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งรูปทั้งหลายตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งจักขุวิญญาณตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งจักขุสัมผัสตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยอันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตามตามที่เป็นจริงแล้ว เขาย่อมกำหนัดในจักขุ กำหนัดในรูปทั้งหลาย กำหนัดในจักขุวิญญาณกำหนัดในจักขุสัมผัส และกำหนัดในเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยอันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตาม เมื่อบุคคลนั้นกำหนัดแล้วติดพันแล้วลุ่มหลงแล้วจ้องมองต่ออัสสาทะอยู่ ปัญจุปาทานขันธ์ทั้งหลายย่อมถึงซึ่งความก่อเกิดต่อไป และตัณหาของเขาอันเป็นเครื่องนำไปสู่ภพใหม่ อันประกอบอยู่ด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิน เป็นเครื่องทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความกระวนกระวายแม้ทางกายย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความกระวนกระวายแม้ทางจิตย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความแผดเผาแม้ทางกายย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความแผดเผาแม้ทางจิตย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความเร่าร้อนแม้ทางกายย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความเร่าร้อนแม้ทางจิตย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา บุคคลนั้นย่อมเสวยซึ่งความทุกข์อันเป็นไปทางกายด้วยย่อมเสวยซึ่งความทุกข์อันเป็นไปทางจิตด้วย ภิกขุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งโสตะตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งเสียงทั้งหลายตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งโสตวิญญาณตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งโสตสัมผัสตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตามตามที่เป็นจริงแล้ว เขาย่อมกำหนัดในโสตะกำหนัดในเสียงทั้งหลาย กำหนัดในโสตวิญญาณกำหนัดในโสตสัมผัส และกำหนัดในเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตาม เมื่อบุคคลนั้นกำหนัดแล้วติดพันแล้วลุ่มหลงแล้วจ้องมองต่ออัสสาทะอยู่ ปัญจุปาทานขันธ์ทั้งหลายย่อมถึงซึ่งความก่อเกิดต่อไป และตัณหาของเขาอันเป็นเครื่องนำไปสู่ภพใหม่ อันประกอบอยู่ด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิน เป็นเครื่องทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความกระวนกระวายแม้ทางกายย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความกระวนกระวายแม้ทางจิตย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความแผดเผาแม้ทางกายย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความแผดเผาแม้ทางจิตย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความเร่าร้อนแม้ทางกายย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความเร่าร้อนแม้ทางจิตย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา บุคคลนั้นย่อมเสวยซึ่งความทุกข์อันเป็นไปทางกายด้วยย่อมเสวยซึ่งความทุกข์อันเป็นไปทางจิตด้วย ภิกขุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งฆานะตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งกลิ่นทั้งหลายตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งฆานวิญญาณตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งฆานสัมผัสตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัยอันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตาม ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตามตามที่เป็นจริงแล้ว เขาย่อมกำหนัดในฆานะ กำหนัดในกลิ่นทั้งหลาย กำหนัดในฆานวิญญาณ กำหนัดในฆานสัมผัส และกำหนัดในเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตาม ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตาม เมื่อบุคคลนั้นกำหนัดแล้วติดพันแล้วลุ่มหลงแล้วจ้องมองต่ออัสสาทะอยู่ ปัญจุปาทานขันธ์ทั้งหลายย่อมถึงซึ่งความก่อเกิดต่อไป และตัณหาของเขาอันเป็นเครื่องนำไปสู่ภพใหม่ อันประกอบอยู่ด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิน เป็นเครื่องทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความกระวนกระวายแม้ทางกายย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความกระวนกระวายแม้ทางจิตย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความแผดเผาแม้ทางกายย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความแผดเผาแม้ทางจิตย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความเร่าร้อนแม้ทางกายย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความเร่าร้อนแม้ทางจิตย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา บุคคลนั้นย่อมเสวยซึ่งความทุกข์อันเป็นไปทางกายด้วยย่อมเสวยซึ่งความทุกข์อันเป็นไปทางจิตด้วย ภิกขุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งชิวหาตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งรสทั้งหลายตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งชิวหาวิญญาณตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งชิวหาสัมผัสตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตาม ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตามตามที่เป็นจริงแล้ว เขาย่อมกำหนัดในชิวหา กำหนัดในรสทั้งหลาย กำหนัดในชิวหาวิญญาณ กำหนัดในชิวหาสัมผัส และกำหนัดในเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตาม เมื่อบุคคลนั้นกำหนัดแล้วติดพันแล้วลุ่มหลงแล้วจ้องมองต่ออัสสาทะอยู่ ปัญจุปาทานขันธ์ทั้งหลายย่อมถึงซึ่งความก่อเกิดต่อไป และตัณหาของเขาอันเป็นเครื่องนำไปสู่ภพใหม่ อันประกอบอยู่ด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิน เป็นเครื่องทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความกระวนกระวายแม้ทางกายย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความกระวนกระวายแม้ทางจิตย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความแผดเผาแม้ทางกายย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความแผดเผาแม้ทางจิตย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความเร่าร้อนแม้ทางกายย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความเร่าร้อนแม้ทางจิตย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา บุคคลนั้นย่อมเสวยซึ่งความทุกข์อันเป็นไปทางกายด้วยย่อมเสวยซึ่งความทุกข์อันเป็นไปทางจิตด้วย ภิกขุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งกายะตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งโผฏฐัพพะทั้งหลายตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งกายวิญญาณตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งกายสัมผัสตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตาม ไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตามตามที่เป็นจริงแล้ว เขาย่อมกำหนัดในกายะ กำหนัดในโผฏฐัพพะทั้งหลาย กำหนัดในกายวิญญาณ กำหนัดในกายสัมผัส และกำหนัดในเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตาม เมื่อบุคคลนั้นกำหนัดแล้วติดพันแล้วลุ่มหลงแล้วจ้องมองต่ออัสสาทะอยู่ ปัญจุปาทานขันธ์ทั้งหลายย่อมถึงซึ่งความก่อเกิดต่อไป และตัณหาของเขาอันเป็นเครื่องนำไปสู่ภพใหม่ อันประกอบอยู่ด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิน เป็นเครื่องทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความกระวนกระวายแม้ทางกายย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความกระวนกระวายแม้ทางจิตย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความแผดเผาแม้ทางกายย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความแผดเผาแม้ทางจิตย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความเร่าร้อนแม้ทางกายย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความเร่าร้อนแม้ทางจิตย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา บุคคลนั้นย่อมเสวยซึ่งความทุกข์อันเป็นไปทางกายด้วยย่อมเสวยซึ่งความทุกข์อันเป็นไปทางจิตด้วย ภิกขุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งมโนตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งธรรมารมณ์ทั้งหลายตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งมโนวิญญาณตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งมโนสัมผัสตามที่เป็นจริง เมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตามตามที่เป็นจริงแล้ว เขาย่อมกำหนัดในมโน กำหนัดในธรรมารมณ์ทั้งหลาย กำหนัดในมโนวิญญาณกำหนัดในมโนสัมผัส และกำหนัดในเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย อันเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขก็ตาม เมื่อบุคคลนั้นกำหนัดแล้วติดพันแล้วลุ่มหลงแล้วจ้องมองต่ออัสสาทะอยู่ ปัญจุปาทานขันธ์ทั้งหลายย่อมถึงซึ่งความก่อเกิดต่อไป และตัณหาของเขาอันเป็นเครื่องนำไปสู่ภพใหม่ อันประกอบอยู่ด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิน เป็นเครื่องทำให้เพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความกระวนกระวายแม้ทางกายย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความกระวนกระวายแม้ทางจิตย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความแผดเผาแม้ทางกายย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความแผดเผาแม้ทางจิตย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความเร่าร้อนแม้ทางกายย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา ความเร่าร้อนแม้ทางจิตย่อมเจริญถึงที่สุดแก่เขา บุคคลนั้นย่อมเสวยซึ่งความทุกข์อันเป็นไปทางกายด้วยซึ่งความทุกข์อันเป็นไปทางจิตด้วย